ไปหมอไปที่ผม หมอไปที่ผมคนนั้นไปทำ ครับ แค่ได้อย่างนี้ค่ะ หมอไม่ภาพที่เขาไปถ่ายภาพ คือว่าสูตรจะบอกเรื่องครับ ไปเดียวครับไปได้ไง เวลาเลยงานว่างในงานว่าง แต่ถ้าไปคนเดียวยัง เอาวิ่งกลับไป
นี่นะมันก็เป็น
ยาวตัวสั้นตัว
เอาเขาปกเลย
เขาพวกนายยังนายกนะ
แอมน้อยสามหมู่บ้านนี่มันต้องซื้อใส่หมดอ่ะ
อันนี้ครับชุด
แล้วก็แอมน้อยถ้าโอเคปุ๊บ จะให้ ปหลวงอ่ะสร้างครอบคลุมจี้เมาไว้ให้นักท่องเที่ยวซื้อ
ครับ
ถูกก็เขาจะได้ว่าเป็นของฝาก
ครับ
เขาจะได้หู้เลยไงเพราะตั้งหลังนี่มันแผนที่
เนี่ยแต่ว่ายังเอาไปอย่างก็ไอ้เชียงคานเลยอย่างพวกนี้เนาะไปสกลนครไป
เปิดมีเสื้อของเปิดหมดอ่ะ
มันจะมีเสื้อของเปิ้ล
ได้แต่นะเพราะวันนั้นเปิดเจ้าลูกอุดรมันเนาะเพราะว่าเราไม่มีเสื้อขายเลยอ่ะแล้วเจ้าว่าต้องสั่งเอาอ่ะตั้งสีฟ้าเขาเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมจะฮื้อปหลวงเนี่ยสั่ง
ซื้อมาไว้เจ้า
ฮื้อปหลวงสั่ง
ก็ออกแบบเดี๋ยวออกก็ได้แล้ว
ก็เอาจี้เลยกะเอาจี้อ่ะ
เอาเนี่ย
วันนั้นเจ้าเขาใส่สีฟ้ากันอย่างเปิ้นว่าผมมี
แต่ว่าปหลวงก็เอามาขายไอ้บวกจากต้นทุนเอา สมมุติว่าสั่งปุ้นมัน199หน่อยที่ร้านเขาขาย199ปหลวงอาจจะมาขาย210 230ให้นักท่องเที่ยวกันแล้วแต่ปหลวงไปเพราะเขาถึงซื้อ ก็ดูสมมติท่านนายกเหมือนกับด้านหลังเนี่ย
แล้วผ้านี่เดี๋ยวนี้เป็นยังทออยู่ครับเนี่ย
ก็ยังมีครับ
ยังมีอยู่แหละ
สามารถซื้อ
สามารถจะซื้อ แต่ทอเองก็ยังมีอยู่
ก็มีบางคนก็ใครเนี่ยมันจ้างเอาคนออกไปให้ไปสวนนะ
เพราะคนไปมันก็ยังฝาก
เนี่ยมีเวลาเนี่ย
200 200ไปก็ซื้ออยู่แล้ว
แล้วเจ้าว่าโอ้กูเตียต้องสั่งอำเภอ
โอ้แต่ถ้ามีทอไว้ ก็ดีพอนะ
เพราะว่า
ขายแปลง
แล้วมีคนขายอยู่ครับ
แหละยังมีคนเยอะอยู่เนาะ
เวลา กับบอกคนไปเชียงคานนี่เนาะมีเสื้อเชียงคาน
ปหลวงอันนี้มันคืออย่างครับนี่
เฮ้ยไป
อุปกรณ์
มาแล้วนี่
อุปกรณ์กรีดฟิน
แต่ถ้าซื้ออย่างอื่นมัน
อุปกรณ์กรีดฟินแล้วก็ทำกระดาษ
มาเอา
เครื่องเงินเครื่องอะไรอย่าง
อ๋อนี่กรีดฟิน
นี่เครื่องอุปกรณ์ตัดตะกอนเกี่ยวข้าว
ครับ
ตะกอนเกี่ยวข้าวได้ใจเนี่ยใจเนี่ยใจ เอาเป็นล้วง
เส้นจะถ่ายอะไร เชิญเลยครับ
ตะกอนเกี่ยวข้าวครับมีอุปกรณ์กรีดฟินแล้วก็ทำพิธีต่างๆครับ
ครับ
เอาเดินชม
อันนี้
ธรรมชาติเลยใครอยากดูอะไรก็ดูไป
คือปหลวงป้าแอลนะครับเจ้าบ้านจะป้าแอลนะครับ มันคืออย่างครับนี่
ข้อมูลบ้านของเราชาวเมียนนี่ครับ
ชาวเมียน
ยูเมียน
ครับ
อ๋อนี่ชุดนี้คือชุดเนี่ย
เมียนครับ
ชุดเมียน
ครับ
อ๋อ เมียนคือยาวอิวเมียน นี่ชุดปัจจัยเนาะ
ใช่ครับ
ปัจจัยสู้งามมาได้เนาะนี่ผาแดงนี่ เดี๋ยวเซ็นไปจับภาพนี่เนอะ นี่ท่านนี่งามขนาดเลย เอานายกพวกนี้กลับไปสัมภาษณ์ นี่
ท่านนายอำเภอครับเมื่อกี้ผมถามป้อหลวงว่าผ้านี่อันเจ้าบ้านยังมีทออยู่ก่อนเนี่ย
ครับบ้านเฮานี่มีนะแต่บ้านที่อื่นมีอยู่ครับ
ยัง
ครับคือจีครับเดี๋ยวเราคุยกันทั้งศูนย์พัฒนาพื้นที่สูงและราษฎรพื้นที่สูงเนาะแล้วก็ในส่วนของพช.นะครับเดี๋ยวเขาจะมาทำ
อืม ครับ
ลายผ้าเนี่ยให้เป็นสัญลักษณ์ให้เป็นเอกลักษณ์ก็คือหนึ่งเวลามาแอวข้างบนนี่แล้วเนาะนักท่องเที่ยวก็ชมบรรยากาศ
อืม
พอทะเลหมอกพอทิวเขาอย่างต่างๆพอป่าไม้พอน้ำที่ฝายที่เขาไปพอมาเนี่ยแต่แหมอันหนึ่งก็คือที่เขาจะ รณรงค์ก็คือผ้าแบบนี้ผ้าปักมือ
ครับ อืม
อันนี้บัจจิถูกนะครับ
ครับ
7-8 พัน นะครับอันนี้ก็คือแต่ ถามว่าทุกคนบอกว่าโอ้ทำไมมันแพงแต่ถ้าเขาหันการทำแล้วเปิ่นทำแฮนด์เมด โอ้ใจเวลานะครับเป็นเดือนเจ้าครับเป็นหลายเดือนก็
เป็นปี
เป็นปี
เป็นปีโอ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปีหนึ่งทำ
้
8,000 นี่ มันปัจจัยแปลงเลยแต่ว่าเขานี่โอเคเขาจะแบ่งเป็นหลายกลุ่มเนาะเพราะบางครั้งนักท่องเที่ยวเพิ่นก็จะมีศักยภาพซื้อ 7-8 พันได้ก็โอเคแต่แหมส่วนหนึ่งเดียวเขากำลังรณรงค์ว่าเนี่ยจะได้ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมอัตลักษณ์เหมือนเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์ลายผ้าของเปิ้นที่เปิ้นมามีเนี่ยปี40เป็น100 ปีที่เขาหันเนี่ยนะครับเขาจะส่งเสริมว่าเนี่ยจะได้ให้กลุ่มลูกค้ากลุ่มนักท่องเที่ยวเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม
เขาก็อาจจะต้องใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาช่วย นะครับส่วนแฮนด์เมดใครต้องการแฮนด์เมด
อืม อืม
ก็ว่าไป 7,000 8,000
อืม
แต่ต่อไปนวัตกรรมอาจจะมาช่วยเรานะครับก็ราคาก็จะให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็บางทีเปิ่นบ่ได้
อื ม
ต้องการมีเงินมีทองขนาด 7-8 พันเปิ่นก็อาจจะซื้อบวกลบอยู่ที่500 600 700บ่เกินพันนี่นะครับที่เขาคุยกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะวางแผนต่อไป
อ่า
นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ นี่
อันนี้ก็มีโฮมสเตย์เด้อ นี่นะครับนี่โฮมสเตย์
นี่ฮะก็ถือว่า เป็นข้อมูลที่อัปเดตให้เราได้รู้ครับว่า
ใส่สกาว
ฝีไม้ลายมือในการปักผ้านะของเจ้าเขาก็
ก็ เดี๋ยวผมฝากก็คือเรื่องผ้าเนี่ย
ยังจะสนับสนุนให้
ศูนย์พัฒนาพื้นที่สูงเขาจะมาส่งเสริมก็ฝากเทศบาลนายกเลยเขาจะต้องรวมกัน
มีต่อไปใน ปางปุเลาะผาแดงอยู่นะแต่จะมีการใช้นวัตกรรมช่วย
โดยอย่างที่ผมว่ามันต้องให้ราคาเข้าถึงเนาะ
ผลิต เพื่อเป็นของที่ระลึกสำหรับการเข้าถึงได้ง่ายตัวนะฮะ
7-8 พันนี่เขา
อ่า
พี่จิ้มนั่นก็ซื้อปั๊มล้อมันฮะ
นี่ฮะ
ก็นั่นแหละกะเจ๊จิ้มนะ
พี่จิ้มมันก็ซื้อปั๊มล้อสั่ง
ซื้อเนี่ยกะ
ใครอยากได้
ซื้อไป
ของแต่นี่ก็จ่ายแพงหน่อย
แต่แกไปดัดแปลงไง
ครับ
แกแต่แกขายเนี่ยแกขายไม่ที่ขาย 7-8 พัน
แกซื้อ3,000 4,000
ถ้ากางเกงนี่4,000เลย
4,000 ครับ
เจ้าก็มาหา
นี่นะ
ติดวันแรกเสียไป 4,000เลย
ครับพี่จิ้มครับ
4,000
ได้ขายกางเกงไปสองขา
ท่านก็เลยมาซื้อเนี่ยว่า
ฮะครับเนี่ย
มาวันแรกได้
เขาจะเอาจี้กันได้เหรอเอาแบบวัยรุ่นน่ะเขาก็ต้องไปปักมด
4,000
ครับ
ผ้ามดกับปักกับเขาเป็นป้าเป็นป้า
เอา เขาครับนี้ครับ
เออป้า
เป็นป้าเป็นป้าลดราคามันก็จะลดลงไง
เป็นอันเป็นอันนะ จ้า
จาก 3,000 4,000 มันก็บวกลบอยู่ที่พันน่ะทุกคนก็เข้าถึงได้ง่ายไง
จ้าเจ้า
พี่จิ้มขาพี่จิ้มอยู่ปั๊มล้อมันครับมันสั่งปั๊มล้อซื้อเนี่ยนั่นครับ
ก็นั่นก็ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกท่านนายกกับปหลวงว่าเสมอว่าเฮารณรงค์นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเนาะแต่ฮื้อเปิ่นมาพอมาแอวอย่างเดียวโดยรายได้บ่ได้เข้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืน
แกเอาใบแข็งแบบมาแล้วก็คือเขาเย็บมา
แล้วหมู่บ้านเราจะเอาอะไรกินกัน ถูกไหมตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเรายังคงวิถี ปลูกกาแฟปลูกชาปลูกลิ้นจี่เหมือนเดิมวิถีเราเหมือนเดิมแต่เราจะต้องพัฒนาลายผ้าเราให้เป็นของฝากเหมือนเราไปที่อื่นๆนะ ใช่ไหม G-Folk ครับถูกต้องไหม
ครับ เห็นด้วยครับผม อาจจะเปลี่ยนจากชุดมาเป็นกระเป๋าเล็กๆใส่เซ็ตตรงเซ็ตตังอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ใส่โทรศัพท์สิ
โทรศัพท์
ปัจจุบันเนี่ยคือทุกคนต้องมีโทรศัพท์ผมแนะนำไปแล้วว่าเอาใส่โทรศัพท์แต่ว่าต้องเขียนชื่อด้วยนะ
ครับ อืม อืม อ่า
อันหลายปักเนี่ยเฮ้ยเชียงใหม่ก็น่านก็
มาจากไหนมาจากไหนเนาะ
แม่ฮ่องสอนก็
อืม
เราต้องเขียนเลยถ้ามาจากกลุ่มปางปูเลาะก็ปางปูเลาะ
อืม
แอดปางปูเลาะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แอดผาแดงแอดป่าเมี่ยง
อืม
เราก็จะเอาไปฝากคนที่นักท่องเที่ยวอ่ะอย่าไปฝากบ้านไงฝากลูก
อืม
เดี๋ยวมันต้องพอเราไปไหนอ่ะ
ฝากหลาน เดี๋ยวต้องมาพัฒนา
เดี๋ยวไปค้าง
ต่อยอดได้อยู่ครับ
นั่งกว้างใหญ่ว่ะ
ช่วยๆกันนะครับ
เส้นถึงหลุมถึงวนเนาะเดี๋ยวกันน้องเลี้ยงซ้ายแล้วกับบนดอยอำเภอแม่ใจนี่
มันต้องช่วยกันครับ
ใช่ใช่
มันต้องช่วยกันครับเนาะ
ว่าพื้นที่ของอำเภอแม่ใจเขานี่มันหลากหลายที่
ครับ หลากหลายครับมีทั้งพื้นน้ำมีทั้งพื้นดอยครับอืม
สูงที่สุดต่ำที่สุด
แม่นครับ นี่ฮะ แล้วในนี่มีอย่างน่าสนใจแฮมอันนี้คืออย่างครับนี่
อันนี้
เครื่องกันสุรา
สุรา กันเครื่องกันสุราครับ
โอ
แล้วก็เอาหม้อตั้งบนนั้นมันก็ยศไหลประเภทครับ
้ อันนี้เป็นติกันเหล้าข้าวโพดก็
ข้าวโพดนะครับ
อ่า
ลายเสื้อนี่เลย
ครับใช่ครับ
นี่ครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อวิธีการทำก็คือเอา
นี่มองตับเข้าเพิ่นครับครับ
มองต่ำเข้า
ไหนึ่งเข้า
นี่ไหเข้า
ครับไหนึ่งเข้าครับก่อน้
โอ อันใหญ่ขนาดนี้เลย นะเครื่องดนตรี
ครับเครื่องดนตรี
โอ้เดี๋ยวรายละเอียดนี่เดี๋ยวผมก็มาเจาะทีหลังแล้วกันเนาะ ไปช่วยทำประชาสัมพันธ์ ทางอำเภอก่อน
ฮะ
นี่กำลังแปลงไม่เหรอ
อันนั้นกำลังไปไหมครับ
เพราะว่าเบอร์เกอร์หันกำลังหัน
กำลังไปครับ
อ่า นี่ก็เป็น แผนผังแผนที่พอสังเขป แนวพื้นที่ทำกินครับโอ้มีหลายอย่างหลายๆอย่าง ที่น่าสนใจเดี๋ยว สำหรับมุมนี้เดี๋ยวผมจะหาเวลามาทำคลิปพิเศษให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแหมสักรอบหนึ่งนะฮะเพราะมีอย่างน่าสนใจเยอะมากครับทั้งลายพงลายผ้า เป็นอัตลักษณ์นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นี่เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่9นะฮะ นี่สมัยที่มาเยือนที่ ปางปุเลาะ โอ้เมินแล้ว ป้อหลวงครับ ขอถามข้อมูลสักหน่อยครับ เนี่ยครับ ผมเห็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ เปิ้นมาเยือนตั้งแต่ตอนไหนนะครับนี่
อ๋อ เยี่ยมตี้เจียงคำครับ เจนนี่ครับ
อันนี้ตี้ไหนครับ
เจียงคำครับ
เจียงคำ
เจียงคำแล้วศูนย์พัฒนาชาวเขาเลยเอามาครับ
ศูนย์พัฒนาชาวเขาเปิ้นก็เอามา ฮูปนี้มาติดตวย
ครับ ครับ เป็นแต่ก่อนเขาส่งเสริมปู้นครับ
อ๋อ เป็นโครงการตี้ไอ้ตะเมินตี้เป็นไร่ฝิ่นเปลี่ยนเป็นไร่กาแฟแม่นก่อครับ
ครับ ครับ ไร่ฝิ่น ก่อนปลูกฝิ่น ปลูกอย่างปลูกกาแฟเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ ตี้อันในหลวงเปิ้นมีดำริหื้อเปลี่ยนจากก๋านปลูกฝิ่นมาสนับสนุนเป็นปลูกกาแฟแตน
ครับ
แล้วก็เป็นไร่กาแฟมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ ตั้งแต่ปี 25 เลยครับ
ปี 25 แล้ว
ครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับผม เนี่ย ผมก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ นะฮะ ก็เก็บข้อมูลไปเป็นระยะระยะ ก็ถ้าเป็นก๋านอัปเดตในคลิปในกิจกรรมนี้ ผมอาจจะทำคลิปวิดีโอเป็นช็อตสั้นๆ 5 นาที บ่เกิน 10 นาที ก็สาเหตุก็คือเนื่องจากอยากจะมีข้อมูลไว้หื้อกับอันน้องเซนได้เอาไปตัดต่อตวย ถ้าผมทำคลิปวิดีโอยาวไปเลยเนี่ย อาจจะตัดต่อยาก เพราะฉะนั้นข้อมูลตี้ผมถ่ายในวันนี้ก็จะมีบางส่วนตี้น้องเซนเอาไปทำก๋านตัดต่อเป็นคลิปประชาสัมพันธ์หื้อกับทางอำเภอตวยนะครับผม ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมตี้ติดตามก่อนว่าทำไมเฮาบ่ทำคลิปยาวเหมือนตะเมินนะ เป็นช็อตๆ ไปนะฮะ โอ้ นี่ครับ ตอนนี้ทะเลหมอกเริ่มลามขึ้นมาบนดอยแล้วฮะ โอ้ มันงามนะป้อหลวง
ครับ
อันนี้ตังบนนี่หันจนชินต๋าแล้วครับเนาะ
ทะเลหมอกครับ ทะเลหมอก
หันจนชินต๋า แต่ผมนี่อยู่ตังลุ่ม
ขึ้นไปบ้านปุ้นนะ ไปถ่ายครับ
ตี้ไหนครับ ตี้ผาแดง
ผาแดงหมื่นบ่วะ
เดี๋ยวผาแดง เดี๋ยวต้องได้ขึ้นไปแน่นอนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าบรรยากาศแบบนี้ผมคนแม่ใจเองนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สองตี้ผมได้มาดู
กำลังขึ้นบน
นี่ฮะ แล้วบ่ใจ้ว่าขึ้นมาแล้วจะได้หันนะครับ มันต้องเจอช่วงตี้อากาศมันเหมาะสมนะครับ ป้อหลวง
ครับ
แต่คืนฝนตกพอดี
คืนตก ตกหนักเลยครับ
นี่ฮะ วันไหนฝนตกเจ๊ามาเนี่ยหมอกจะหนักเลยครับ
ครับ
นี่ครับ ตอนนี้หมอกตี้มันอยู่ตังลุ่มตี้เฮาหันตะกี้มันเริ่มลามขึ้นมาบนดอยแล้วนะฮะ เริ่มมีทะเลหมอกใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นี่คือบรรยากาศตี้ผมอยากจะหื้อท่านผู้ชมได้หัน แล้วก็ใผอยากจะมาแอ่วพะเยา แอ่วแม่ใจ แวะมาแอ่วเลยครับ ปางปุเลาะ ผาแดง ป่าเมี่ยง รับรองว่า ท่านจะได้เห็น แต่กรุณาเช็คอากาศด้วยนะครับ ต้องเป็นวันตี้อากาศเย็นฝนตก หรือบางทีนี่ถ้าฝนบ่ตกนี่มันก็ยังมีอยู่ก่อป้อหลวงครับ
ครับ
ถ้าฝนบ่ตกนี่ยังมีอยู่ก่อ
ก็บางวันมีอยู่ครับ
บางวันมีอยู่เนาะ
ครับ ถ้าหนาวแต๊มีกู้วันอะ
ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มีกู้วัน
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ว่าเข้าหน้าหนาวแล้วมันหนาวเดือนเนาะ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
นี่ฮะ อ่ะ แหมสักรอบนึงครับ อู้ มุมนี้สวยงามมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดคลิปนี้เพื่อถ่ายภาพนิ่งครับ อู้ ภาพนี้มันสวยมาก เจอกันคลิปหน้าครับผม ทะเลหมอกปางปูเลาะ เดี๋ยวเราไปดูตี้ผาแดงตวยครับ